อย่าทะเลาะกันนะครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ <laughs> เอา วิ่งเป็นวง ไต่ถังละจ้า ฮะเป็นรถไต่ถังเหรอครับ ใครเก๊สุดลูกใครเก๊สุด ฮะ คนไหนเก๊สุดครับ <laughs> ตัวนำนะคะตัวนำ <laughs> ด้วย วิ่งมันวงวิ่งมันวง เอาแล้วสิโดนลุมแล้วนะคะ อ๋อกระตุดกระตุดกระตุดเลยเอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะเอามาช่วยมาช่วย โดนลุมครับโดนลุมโดนลุมน่า